ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ PAT หนึ่งวันละนิดพิชิต TCAS วันนี้มาอยู่กับผมเซฟครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราก็เดินทางเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสอง ของการทำโจทย์ PAT หนึ่งวันละนิดพิชิต TCAS กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์กัน โดยโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ข้อที่ ยี่สิบ ของโจทย์ PAT หนึ่ง ปี สองห้าหกสาม ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าให้ L เป็นเส้นตรง ซึ่งทุกจุดบนเส้นตรง L เนี่ยอยู่ห่างจากจุดลบหนึ่ง ลบหนึ่ง และจุดเจ็ดห้า เป็นระยะทางเท่ากัน แล้วโจทย์ถามว่าระยะห่างระหว่างเส้นตรง L กับจุดสองศูนย์เท่ากับกี่หน่วย เมื่อเราพิจารณาสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย เราจะพบว่าเรามีสูตรอยู่สูตรหนึ่งในเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ที่เราสามารถนำมาใช้แก้ปัญหาได้ สูตรนั้นก็คือ ถ้าเรามีสมการเส้นตรงว่า ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ แล้วเราต้องการหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงนี้กับจุดที่มีพิกัด x ศูนย์ y ศูนย์เนี่ย เราสามารถหาระยะห่างซึ่งแทนค่าด้วยตัว d ได้โดย d เท่ากับ absolute ax ศูนย์ บวก by ศูนย์ บวก c แล้วก็ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเอง ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ข้อนี้เราจำเป็นจะต้องใช้สูตรไหนมาใช้ในการแก้ปัญหา ดังนั้นสิ่งต่อไปที่เราควรทำก็คือการดูว่าเรามีข้อมูลอะไรอยู่บ้างและเราขาดข้อมูลไหน จากโจทย์จะทำให้เรารู้ว่าเรามีข้อมูลของพิกัดที่เราต้องการหาระยะห่างอยู่ พิกัดนั้นก็คือพิกัด สองศูนย์ แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เรายังไม่มีก็คือสมการเส้นตรง L ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือการหาสมการเส้นตรง L นั่นเอง แล้วเราจะหาสมการเส้นตรง L จากไหนล่ะ เราก็มาลองดูในข้อความส่วนที่เหลือของโจทย์ การที่โจทย์บอกว่าให้ L เป็นเส้นตรง ซึ่งทุกจุดอยู่บนเส้นตรง L อยู่ห่างจากจุดสองจุดเนี่ยเป็นระยะทางเท่ากัน เรามาลองนึกภาพกันก่อนนะ สมมติว่าเรามีจุดอยู่สองจุด แล้วเราต้องหาเส้นตรงเนี่ยที่ทุกจุดบนเส้นตรงนั้นอยู่ห่างจากจุดทั้งสองจุดเนี้ยเป็นระยะทางเท่ากัน เส้นตรงนั้นก็คือเส้นตรงที่ลากแบ่งครึ่งเส้นเชื่อมของจุดสองจุดนั้น และตั้งฉากเส้นเชื่อมนั้นด้วย อันนี้คือเส้นเชื่อมนะ ส่วนอันนี้ก็คือเส้นตรงที่เราต้องการหา โดยเส้นตรงเส้นตรงนี้จะแบ่งครึ่งเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนั้น และตั้งฉากกับเส้นเชื่อมด้วย หากน้องๆยังนึกภาพตามไม่ทัน พี่อยากให้น้องๆลองมาดูตัวอย่างต่อไปนี้นะ เพราะพี่จะทำการหาเส้นตรง L จากการพลอตจุดสัก สองสาม จุดและลากเส้นตรงผ่าน สมมุติว่าพี่มีจุด A และจุด B และจุดสองจุดนี้มีเส้นเชื่อมเป็นเส้นตรง เอ บี ต่อมาพี่ก็จะมาหาว่าจุดไหนบ้างที่อยู่ห่างจากจุด A และจุด B เนี่ยเป็นระยะทางที่เท่ากัน ซึ่งจุดแรกที่พี่จะนึกถึงก็คือ จุดที่อยู่บนเส้นตรง เอ บี และแบ่งเส้นตรง เอ บี นี้ออกเป็นสองส่วนที่เท่ากันนั่นเอง ต่อมาพี่ก็จะหาจุดถัดไปโดยการสร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เหตุผลที่พี่เลือกวาดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ย เพราะว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั้นเป็นสามเหลี่ยมที่นอกจากด้านฐานแล้ว สองด้านที่เหลือของสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะเป็นสองด้านที่เท่ากัน ซึ่งเมื่อเรารู้ว่าสองด้านนี้เท่ากัน จะทำให้เรารู้ว่าจุดที่อยู่ห่างจากจุด A และ B เท่ากันด้วยนั่นก็คือจุดนี้นั่นเอง จริงๆแล้วการพลอตจุดแค่สองจุดก็จะทำให้เราสามารถสร้างเส้นตรง L ได้แล้ว แต่เพื่อความแน่ใจพี่ขอวาดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพิ่มขึ้นอีกสักรูปแล้วกัน พี่ก็จะได้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วดังนี้ เราจะได้ว่าสองด้านนี้มีความยาวด้านเท่ากัน เราจึงสามารถสรุปได้ว่าจุดจุดนี้นั้นห่างจากจุด A และจุด B เท่ากันด้วย เท่านี้เราก็สามารถสร้างเส้นตรง L ได้แล้ว จากการลากเส้นตรงผ่านจุดสามจุดนี้นั่นเอง และจากสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกหนึ่งข้อ หากเราลากเส้นตรงจากจุดยอด ลงมาแบ่งครึ่งฐาน เส้นตรงที่ลากจากจุดยอดนั้นก็จะตั้งฉากกับฐานด้วย น้องๆเห็นไหม รูปนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบจุดนี้เป็นจุด A และจุดนี้เป็นจุด B เราจะพบว่าสองรูปนี้มีความเหมือนกันมากเลย โอเค เมื่อเรารู้แล้วว่าเส้นตรง L นั้นมีรูปแบบเป็นยังไง ต่อมาเราก็มาลองหาสมการเส้นตรง L กัน ก่อนอื่นพี่ขอแทรกรูปภาพจากสิ่งที่โจทย์เขาได้กำหนดให้มาดังนี้นะ จริงๆแล้วการหาสมการเส้นตรง L ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราสามารถทำได้หลายวิธี แต่พี่ขอเลือกใช้สมการในรูปแบบ point slope form มาใช้ในการหาสมการเส้นตรง L นะ สำหรับน้องๆ บางคนอาจจะไม่รู้ว่า point slope form คืออะไร พี่อยากให้น้องๆ ลองมาดูสมการต่อไปนี้ สมการนี้ก็คือสมการ y ลบ y ศูนย์ เท่ากับ m คูณ x ลบ x ศูนย์นั่นเอง เหตุผลที่เราเรียกสมการนี้ว่า point slope form เพราะว่าเราสามารถสร้างสมการเส้นตรงจากการรู้ point และ slope ได้ point ในที่นี้ก็คือจุดที่เส้นตรงผ่าน ในที่นี้เขาจะแทนด้วยพิกัด x ศูนย์และ y ศูนย์ ส่วน slope นั้นก็คือค่า m นั่นเอง ทีนี้เมื่อเราลองกลับมาดูที่แผนภาพจะทำให้เรารู้ว่าจุดที่เส้นตรง L ลากผ่านและเป็นจุดที่เราสามารถหาพิกัดได้จากสูตรอย่างแน่นอนเนี่ย ก็คือจุดนี้นั่นเอง ส่วนความชันของเส้นตรง L เนี่ยเราสามารถหาได้จากความสัมพันธ์ของผลคูณระหว่างความชันของเส้นตรงสองเส้นที่ตัดกันเป็นมุมฉาก เท่ากับลบหนึ่ง ซึ่งในที่นี้พี่ขอให้ความชันของเส้นตรง L เนี่ยเป็น เอ็ม หนึ่ง และความชันของเส้นตรงที่เป็นเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดที่กำหนดมาให้เนี่ยเป็น เอ็ม สอง นะ ดังนั้นเรามาเริ่มจากการหาพิกัดของจุด O กันก่อน พิกัดของจุด O เนี่ยเราสามารถหาได้โดยการใช้สูตรพิกัดของจุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุด ซึ่งสูตรสูตรนี้เนี่ยเราสามารถจำง่ายๆโดยการลองนึกภาพเอาจุดสองจุดที่เราต้องการหาจุดกึ่งกลางก็คือสองจุดนี้ นำสองจุดนี้มาหาค่าเฉลี่ยกัน เราก็จะได้พิกัดของจุด O เป็น ลบหนึ่งบวกเจ็ดส่วนสอง และลบหนึ่งบวกห้าส่วนสอง เมื่อเราคิดเลขออกมาเราก็จะได้ว่าพิกัดของจุด O มีค่าเท่ากับหกส่วนสองหรือเท่ากับสาม และสี่ส่วนสองซึ่งเท่ากับสอง ดังนั้นเราได้พิกัดของจุด O มาเป็นสามกับสองนั่นเอง ต่อมาเรามาหาค่า เอ็ม หนึ่ง กัน เอ็ม หนึ่ง เราจะหาได้จากความสัมพันธ์ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เนื่องจากเราไม่รู้ค่าเนี่ยเราก็ขอติดค่าไว้ ต่อมาเรามาหาค่า เอ็ม สอง เนื่องจาก เอ็ม สอง เนี่ยคือความชันของเส้นเชื่อมตั้งแต่จุดลบหนึ่งลบหนึ่งไปจนถึงจุดเจ็ดห้าเนี่ย เราสามารถหาค่าความชันได้โดยการแทนค่าลงไปในสูตร delta y ส่วน delta x เราก็จะได้ออกมาเป็น delta y เท่ากับ ห้า ลบด้วยลบหนึ่ง ส่วนด้วย delta x ก็คือ เจ็ด ลบด้วยลบหนึ่ง เท่ากับลบหนึ่ง เราก็จะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง คูณหกส่วนแปดเท่ากับลบหนึ่ง หรือได้ว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเท่ากับตัดเลขปุ๊บเหลือสี่ อันนี้เหลือสาม เราจะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง เท่ากับลบสี่ส่วนสามนั่นเอง เท่านี้เราก็จะได้ point มาแล้ว point คือมีพิกัดสาม สอง แล้วเราก็จะได้ slope มาแล้ว ก็คือ slope มีค่าเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง หรือเท่ากับลบสี่ส่วนสามนั่นเอง ทีนี้เมื่อเรารู้ point และ slope เรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อมาเราก็จะสามารถหาค่าสมการเส้นตรง L ได้ โดยการแทนค่า point และ slope เนี่ยกลับลงไปในสมการ point slope form ของเรา เราก็จะได้สมการออกมาเป็น y ลบสองเท่ากับลบสี่ส่วนสามคูณกับ x ลบสามกระจายค่าเข้าไปก็จะได้เป็น y ลบสองเท่ากับลบสี่ส่วนสาม x บวกสี่คูณสามตลอดทั้งสมการจะได้เป็น สาม วาย ลบหก เท่ากับลบสี่ x บวกสิบสอง ย้ายข้างเพื่อจัดรูปสมการให้อยู่ในรูป ax บวก by บวก c จะได้สมการออกมาเป็น สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบสิบแปด เท่ากับศูนย์ เท่านี้เราก็จะได้สมการเส้นตรง L มาเรียบร้อยแล้ว เมื่อเรารู้สมการเส้นตรง L แล้ว และเรารู้ว่าจุดที่เราต้องการหาระยะห่างจากสมการเส้นตรง L เนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ย เท่านี้เราก็จะสามารถแทนค่าลงไปในสูตรสูตรนี้ได้เรียบร้อย แล้วเราก็จะสามารถหาระยะห่างได้นั่นเอง ดังนั้นเรามาเริ่มแทนค่าลงไปเลย เราจะได้ว่า d เนี่ยเท่ากับ absolute สี่คูณกับสองบวกสามคูณกับศูนย์ลบสิบแปดส่วนด้วย square root ของสามยกกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสองคิดเลขออกมาจะได้เป็นแปดลบสิบแปดเท่ากับลบสิบถอดค่า absolute ออกมาได้สิบส่วนด้วย square root ของเก้าบวกด้วยสิบหกจะได้เป็น square root ของยี่สิบห้าซึ่งเท่ากับห้าหรือเราสามารถตอบได้ทันทีเลยว่า d เท่ากับสองนั่นเองเป็นคำตอบ ตรงกับช้อยข้อที่หนึ่งสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำโจทย์ PAT หนึ่งวันละนิดพิชิต TCAS พี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับ หากน้องๆดูและชอบใจฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช anel ของพวกพี่ๆไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ